เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ ประธานสมัชชามหาคณิสสร กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เมตตารับถวายปัจจัยจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อสนับสนุนโครงการฝึกอบรม หรือสอบความรู้พระสังฆาธิการทั่วประเทศ เพื่อแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์รุ่นที่ ห้าสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ณ ศาลาอบรมสงฆ์ วัดสามพระยาวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ในการนี้มีพระสังฆาธิการจากวัดพระธรรมกายในทวีปอเมริกา ยุโรปและเอเชีย เข้าอบรมสอบความรู้ เพื่อรับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์จำนวน สิบ รูป ต่อมาพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ได้เข้าถวายปัจจัยจำนวน สามหมื่น บาท แด่พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร เพื่อกิจการคณะสงฆ์และบำรุงพระอาราม จากนั้นได้นำคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เปิดโรงทานถวายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เพื่อเป็นกำลังเรี่ยวแรงแด่คณะพระสังฆาธิการผู้เข้ารับการอบรมอีกด้วย ในการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เมตตาประทานโอวาทความตอนหนึ่งว่า พระอุปัชฌาย์มีความสำคัญยิ่งทางพระธรรมวินัย เพราะนอกจากเป็นประธานรับผิดชอบในการบรรพชาอุปสมบท กลั่นกรองผู้จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว จะต้องมีหน้าที่ปกครองดูแล สัทธิวิหาริกของตน ให้เป็นพระ เณร ที่ประพฤติปฏิบัติดีตามพระธรรมวินัย เหมือนบิดาที่ต้องดูแลอบรมสั่งสอนบุตร ในจริยาพระอุปัชฌาย์ระบุว่า ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง และรู้อย่างชำนาญ ต้องมีความรู้ความเข้าใจด้วย จะรู้เพียงหน้าที่พระอุปัชฌาย์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้ถึงทุกหน้าที่ในการประกอบพิธีการบรรพชาอุปสมบทด้วย หน้าที่ของพระอุปัชฌาย์มีรายละเอียดที่ระบุไว้ชัดเจนแล้ว สิ่งที่พระอุปัชฌาย์พึงปฏิบัติ เป็นเครื่องทำให้พระอุปัชฌาย์กับสัทธิวิหาริกให้ความเคารพกัน ผูกพันกันแม้จากกันไปนานแล้ว นั่นก็คือสัทธิวิหาริกวัตร